โอ้ยหนมตุ้ยตุ้ยแล้ว ใช่ไหมเขาเขียนดินสอละ
อ่าโอเคเพื่อนๆเข้ามากันเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสวัสดีกันก่อนดีกว่าเนาะอ่ะ
จะจริง สวัสดีก่อนสวัสดีคุณครูก่อน
เด็กร้องเพลงสวัสดีพร้อมๆกับคุณครูนะคะ
มาสวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีคุณครูครับ
ใครร้องได้ร้องไปพร้อมๆกันนะ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน
อ่ะร้องเพลง
อ่ะทำตามเธอและฉันพบกันสวัสดีค่ะเด็
สวัสดี
เต้นก่อนตาม
กๆสวัสดี
teacher ก่อน ดูดูดู
ค่ะเด็กๆที่น่ารักทั้ง
เชือกกรอบเอาไว้ด้วย
ห้องเรียนเลยนะคะ
สวัส
สอนขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะ
ดี
ปูจับ
ตอนนี้ใครยังไม่ปิดไมค์ขออนุญาตปิดไมค์ให้คุณครูก่อนนะคะเพื่อที่
ปูจับกินเมื่อก่อนที่เรียนภาษาไทยนะปู
เด็กๆคนอื่นนะคะจะได้ฟังครูลูกศร ชัดๆเลยอ่าโอเคตอนนี้ปิดไมค์กันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวครูลูกศรขออนุญาตแนะนำตนเองนะคะคุณครูชื่อคุณครูพรธิดาภูลถาวรนะคะชื่อเล่นชื่อคุณครูลูกศรนะคะเป็นครูประจำชั้นห้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะใครอยู่ห้องอหนึ่งทับหนึ่ง เค วัน หนึ่งทับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยนะกับคุณครูลูกศรนะคะอ่าไหนเด็กๆลองพูดซิคุณครูชื่ออะไรคุณครูชื่ออะไรคะคุณครูลูกอะไรคะ คุณครูลูก
สองค่ะ
ศรใช่ไหมอ่าคุณครูลูกศรนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนวันเปิดเทอมนะจำชื่อคุณครูให้ได้นะคะเปิดเทอมมาเนี่ยเออคุณครูลูกศรเก่งมากเลยค่ะยิ้มหวานด้วยนะคะเดี๋ยวเปิดเทอมมาเจอกับคุณลูกศรต้องยิ้มหวานแบบนี้เลยนะคะจะมีคนร้องไห้หรือเปล่าจะมีไหมคะใครร้องไห้ยกมือขึ้น มีไหมอุ๊ยไม่ร้องสิไม่ร้องนะยกมือนี่คือไม่ร้องใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราเจอหน้ากันเราก็จะเรียนกันแบบนี้เลยนะคะในวันเปิดเทอมแต่วันนี้วันนี้วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆผ่านออนไลน์กันก่อนเนาะไหนใครพร้อมแล้วนั่งตัวตรงอ่ะนั่งตัวตรงแบบคุณครูทำไงคะ
นั่งตรงๆเดี๋ยวเพิ่งกินขนม
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ
เอาตรงก่อน ครูจะพาคุณ นั่งตัวตรง
เอามือขวาทับมือซ้ายนั่งหลังตรง
ตัวตรง
อ่าตรงแล้วตรงแล้วไหนใครพร้อมแล้วเอามือจับหัว
เออ จับหัว
เอามือจับไหล่ เก่งมากเลยเอามือจับเอว เอวอยู่ไหน อ้าวแล้วพูดดังๆให้ถึงโรงเรียนเลยให้ดังมาถึงหน้าห้องคุณครูเลยนะพูดว่าหนูพร้อมแล้วค่ะอ่าเอาใหม่นะเอามือจับหัว
โอ้
ส่วน
เอาใหม่พร้อมๆกันเอามือจับหัวเอามือจับไหล่เอามือจับเอวหนูพร้อมแล้ว
พร้อม ค่ะ
พร้อมแล้ว
ค่ะ โอ้โห
พูดไปแล้ว
โอเคแสดงว่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ตั้งตัวตรงๆอ่าขออนุญาตนะคะปิดไมค์แล้วตั้งใจเรียนกันเลยนะคะอ่าคุณครูจะแชร์หน้าจอนะ อ่าโอเค อ่า back to school วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนภาษาไทยนะคะคุณครูเห็นเด็กๆเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษกันตั้งใจเรียนมากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนภาษาไทยกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันครูลูกศรจะให้เด็กๆไปเต้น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 กันหน่อยดีกว่าไหนใครอยากเต้นบ้างยกมือขึ้น
เวลาอยากเต้นไหมยกมือขึ้น
โอ้โห มีคนเต้นเก่งเยอะแยะแน่ๆเลยเดี๋ยวครูจะดูนะคะว่าใครเต้นสวยบ้างเด็กๆยืนขึ้นเลยดีกว่านะอ่ะใครพร้อมแล้ว stand up please
โอเค
อ่า ยืนขึ้นเลยค่ะ
คุณครูคุณครูอะไรนะที่หนูชอบร้องเพลง คุณครูพอใจเปล่า
ได้
ดีๆ ใช่ค่ะ
ยกมายกตาม อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคุณครูเห็นในภาพเนี่ยมันมีเด็กนักเรียนเขามีคุณครูแล้วก็มีคุณยายด้วย
ไม่พอใจ
ใครสามารถที่จะชวนคุณยายมาเต้นด้วยได้บ้างมีไหมคะ มีไหมคะมีคุณยายข้างๆไหมคะมีคุณแม่ไหมคะเต้นกับเด็กๆด้วยนะคะถ้าใครชวนคุณพ่อคุณแม่คุณยายมาเต้นด้วยเนี่ยครูลูกศรมีคะแนนให้นะอ่ะไปไปไปชวนคุณแม่มาเต้นด้วยอ่ะเดี๋ยว
คุณยายก็ได้หูมันด้วยอ่ะ
เออ
คุณ
คุณยายคุณยายก็ได้ของวัน
ยายคุณตา
อม
เด็กๆช่องไหนเต้นเดี๋ยวครูลูกศรเพิ่มรางวัลเดี๋ยวเรามารับรางวัลกันวันเปิดเทอมนะอ่าพร้อมนะคะผู้ปกครองเด็กๆคุณครูพร้อมมากเลยเดี๋ยวเราไปเต้นเพลงพยัญชนะกันนะคะอ่าไปกันเลยค่ะไปเลย อ่าทำท่าตาม อ่าทำยังไง
นี่เอาค่ะ
ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวด
ของเรา
ขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้าของูใจกล้าประจานใจ
อ่าอาจารย์ใช้ดี
ขอชิงมี
ดูซิมี คุณยายเต้นด้วยไหมมีไหมดูซิ
คู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวนพัน
ต่อเป็นตักหุนหัน
ขอช้างเข้ามารอง
ผู้ปกคร องเต้นกับเด็กๆด้วยนะคะ อ่าโอเคค่ะ พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราใครอยากเต้นเดี๋ยวเรามาเต้นกันใหม่นะคะ เดี๋ยวคุณครูลูกศรขออนุญาตทบทวนพยัญชนะหน่อย ไหนใครรู้จักบ้างพยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย
กอไก่
ตัวอะไร
ไก่ค่ะ กอไก่ค่ะกอไก่ กอไก่เยอะ
พูดอะไรนะอะไร
ไม่แล้วค่ะ
มาตรงนี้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 ครับ
ตรงนี้ ไก่
โอเค
กอ
เก่ง
ไก่ กอไก่
อะไรนะ
โอเอ้ยกอไก่
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กๆรู้จักกอไก่แล้วนะคะ
ยาก
กอไก่
ไก่เป็นพยัญชนะตัว
ดูที่ก็
ที่หนึ่งของภาษาไทย
ไก่ไม่หูดาวมือผมกอ
ถามว่า
แล้วก็มีอะไรอีก
พยัญชนะไทยตัวที่หนึ่งคือตัวอะไร อ่ะเด็กๆตอบสิ
กอไก่
อ่ะ
แล้วพี่ตัดข้าวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนหนังสืออย่าไปสนใจ
ไก่ ค่ะ คุณครูบอกเย้
คุณคุณของครัวอะไรที่
เยี่ยม กอไก่
ตัวอะไร
ไปขอทดสอบความรู้ที่คุณครูสอนไปหน่อย
ไข่ ขอไข่
ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย
นี่อะไร เพนดูนี่อะไร
ข
เพน
ขอไข่ค่ะ
ขอ
ขอไข่ค่ะ
นี่ตัวอะไร
นะคะ
ขอไข่ขอไข่
พร้อมกันสอง
ไข่
ขอไข่เราไม่เคยอยู่ดีแล้วค่ะคุณครู
รอบ ขอ
ขอไข่ขอขอไข่ ขอไข่
เก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็อะไรขอขวด
ขอไข่เดี๋ยวตัวต่อไปตัว
ขอไข่
ขอไข่
อะไรนะ
ค่ะ
ตัวอะไรคะ
ตัวเนี้ย นี่อะไร
ขอขวด ขวดแล้วทำไมดูได้กับขอขวดเป็นนม
ขวดเก่งมากเลยค่ะพูดพร้อมกัน
ของอะไรเนี่ย
ของ
ขอขวด
ขวดนมขวด
เออขอขวด
ขอขวดที่เราไม่เคยกิน
ขวดของอะไรของเรา
เนี่ย
นะคะเป็นขวดนั่นเองขอขวดนะคะ
ที่เราไม่เคยกิน ขอขวด
เพราะ
อันไหน อันไหนคอควายค่ะ
ไก่
เหมือนหนูหนูมือ
สอนว่ามัน
ไปสนใจฟังเพลงสิบอกให้เรียนหนังสือ
อันไหนคอควายข้างล่าง
ขอขวดทำไม
ก่อน
ขอขวดหัวหยักหยัก
เป็นไม่ผิดเลยค่ะมันก็รู้
นะคะ ขอขวดหัวหยักหยักนะคะขอไข่ขอไข่หัวหยักไหม ไม่หยักนะคะขอขวดหัวหยักหยักถ้าเด็กๆเจอพยัญชนะที่มีลักษณะคล้ายขอไข่แต่หัวแตก
ขอขวด ขอขวด
เด็กๆรู้ไว้เลยว่านั่นคือตัวขอ ขวดนั่นเองค่ะขอไก่ขอไข่ขอขวดตัวต่อไปคือตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไร
คอควาย
เก่งมาก
คอควาย
คอควายนั่นเอง
คอควายค่ะ
ค่ะนี่เจ้าควายขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะตัวคอควายนะคะมีหัวกลมๆมีหลังคาโค้งแบบนี้นะคะคอควายหัวออกหลังคาโค้งแบบนี้นะคะเด็กๆเจอพยัญชนะแบบนี้เด็กๆรู้เลยว่าเป็นตัวคอควายนะคะเด็กๆนั่งรถไปนะคะตามทางเด็กๆอาจจะเห็นพยัญชนะคอควายเดี๋ยววันนี้ลองไปดูนะลองไปดูนะนั่งรถผ่านอุ๊ยป้ายชื่อร้านนี้มีคอควายด้วยค่ะคุณแม่ ในเมนูอาหารมีคอควายด้วยค่ะคุณแม่ เด็กๆอาจจะยังอ่านคำศัพท์ไม่ได้นะคะ ยังอ่านคำไม่ได้ เด็กๆชี้พยัญชนะให้คุณแม่ดูนะอ่าเด็กๆรู้จักพยัญชนะก่อน ต่อไปคุณลูกศรจะให้เด็กๆเล่นเกมอ่าไหนใครพร้อมเล่นเกมแล้วนั่งตัวตรงๆค่ะอ่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันค่ะ เกมของคุณครูนะคะจะให้เด็กๆดูรูปภาพและเลือกพยัญชนะให้ตรงกับรูปภาพอ่ารูปภาพนี้คือรูปอะไรเอ่ย กอไก่
ขอไก่ จ้ะ
ตัวไหนคือตัวกอไก่เด็กๆลองชี้สิคะตัวที่หนึ่งใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม เอ๊ะใช่หรือเปล่าตัวที่สองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ว้าไม่ใช่ค่ะลูกพีชบอกว่าไม่ใช่ค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอ๊ะตัวไหนคะเนี่ยตัวไหนคะ ตัวที่ที่อะไร ตัวที่อะไรทำนิ้วให้คุณครู
ที่หนึ่ง
อ่ะดูซิเก่งมากเลยค่ะตัวที่หนึ่งคือตัวกอไก่นะคะ เป็นพยัญชนะที่ไม่มีหัวกลมๆนะคะตัวแรก ต้องจำให้ได้เลยนะคะตัวต่อไปรูปอะไรเนี่ยรูปอะไรคะ
อะไรลูกขอไข่
ขอไข่
ขอไข่
ตัวนี้ใช่ไหมขอไข่แตกหรือเปล่า
ไม่ นี่ใช่ไหมลูก
สองใช่ไหมคะใช่ขอไข่
ใช่ค่ะ
ใช่ทำแบบนี้ใช่ yes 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 แบบนี้อ๋อใช่
เน็ต
เออตัวนี้ใช่หรือเปล่าคะตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
no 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 แบบนี้นะคะไม่ใช่อ่ะไหนดูเฉลยซิตัวไหนคือตัวขอไข่ ตัวที่สองนั่นเองนะ
อันนี้
คะ หัวโค้งลากขึ้นนะคะ
หนูจะระบายอันนี้
ตัวขอไข่เก่งมากเลยค่ะเด็กๆสองคะแนนแล้วนะคะดูต่อไป ต่อไป อุ๊ยลูก
ขอขวดค่ะ
เลย ขอขวดมีคนตอบไวมากเลยนะคะขอขวดตัวไหน
ขอขวดนั่งลงนั่งลง
คะตัวที่เท่าไหร่ไหนทำนิ้วให้สอนดูหน่อย
ขอขวดพอยังเนี่ย
วันนี้ค่ะคุณครู
อ่าทำนิ้วหน่อยค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
ชี้ที่ชี้ที่ขอขวด
ตัวที่สองใช่ไหมคะ หรือว่าตัวที่สามตัวไหนคะ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวนี้
ลองดูดิ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่ตัวที่ตัวที่ หนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวที่หนึ่งคือตัวขอขวดนะคะ
ตัวที่หนึ่ง ตัวแม่
เนี่ยขอขวด
สอนให้ดูไปรอบที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมขอขวดต้อง
เนี่ยแม่มานี่เอ็ดได้ที่
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
นะคะขอขวดหัวหยักๆด้วยนะคะอ่ะต่อไปรูปภาพมาแล้วเจ้าควายตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้
คนมาชี้คนมาชี้ถูกต้องไหมคะตัวที่สาม
อันนี้เปล่า
ให้คุณสอนดูแบบนี้
ควายไม่ใช่
ดูซิว่าเด็กๆตอบถูกไหม
ที่สองที่สอง
ตัว สามเก่งมากเลย
อ่าตัวที่สาม
คอควายนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครู
อะไรอ่ะ ทีนี้แต่
เออบัม
ให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะนะคะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเด็กๆ
อันนี้เขียนจะไปไหน
เขียนพยัญชนะกอไก่กับขอไข่กับคุณครูเรืองไปนะคะ
ไอ้อะไร ถ้าชิงใน
เด็กเขียน
ใน
ขอขวดกับคอควายนะคะไหนใครพร้อมที่จะเขียนแล้วนะคะนั่งตัวตรงๆนะตั้งใจนะเวลาเขียนนั้นก็จะยากนะคะเด็กๆเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมานะคะหยิบดินสอขึ้นมาทำท่าหยิบดินสอก่อนจิ๊บจิ๊บนะคุณครูลูกศรจะหยิบดินสอให้ดูนะอ่ามา
ในใน
เด็กๆมีดินสอแบบนี้ใช่ไหมคะดินสอแบบนี้นะคะเด็กๆจิ๊บจิ๊บแบบนี้นี่เห็นไหมคะจับดินสอจิ๊บจิ๊บเก็บนิ้วเข้ามานะคะเอียงดินสอหน่อยจับดินสอให้ถูกต้องอ่ะแบบนี้นะแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ อ่าจับจิ๊บจิ๊บเหมือนนกแบบนี้นะคะแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆเวลาเขียนเนี่ย เด็กๆจะเขียนได้ไม่สวยนะคะจับแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะจับจิ๊บจิ๊บก่อนนะคะจับจิ๊บจิ๊บก่อนผู้ปกครองคอยช่วยคุณครูดูหน่อยนะจับจิ๊บจิ๊บก่อนแล้วเก็บนิ้วเข้ามาสามนิ้วนิ้วข้างล่างสามนิ้วคอยประคองนะคะดินสอเอาไว้สองนิ้วนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะหนีบดินสอไว้แบบนี้นะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะดูนะใครจับดินสอได้ถูกต้องเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะตั้งใจแล้วทำตามนะคะ เริ่มจากขอขวดเลยนะคะเด็กๆโค้งหัวกลมๆลากขึ้นอยากลากลงมานะคะแล้วอยากขึ้นแบบนี้นะคะเด็กๆทำท่าดูก่อนนะ ต่อไปคอควายนะคะเด็กๆดูก่อนนะอย่าเพิ่งทำนะคะดูก่อนอ่าโค้งหัวออกลากขึ้นโค้งๆอ่ะเขียนบนอากาศก่อนอ่ะดินสอเขียนบนอากาศก่อนอ่าเขียนบนอากาศ ต่อไปขอขวดอีกรอบนึงอยากอยากโค้งหัวลากลงเลี้ยวไปทางขวาแล้วลากขึ้นคอควายอีกรอบหนึ่งนะคะ โค้งหัวกลมๆออกนะคะอ่าเขียนบนอากาศเขียนบนอากาศก่อนลูกลากลงแล้วโค้งลงมานะคะแบบนี้อ่าเหมือนตัวอย่างเลย อ้าวเด็กๆรู้วิธีการเขียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเอาใบงานมานะคะขอขวดกับคอควายใครยังไม่เตรียมมาไปหยิบมาเลยค่ะใบงานใบที่สองนะคะใบงานใบที่สองที่คุณครูแจกไปแล้วนะ ขอขวดกับคอควายนะคะไปหยิบมาเลยใบนี้เลยค่ะ ไหนใครหยิบมาแล้วใครพร้อมแล้วบ้าง เดี๋ยวเรามาทำงานพร้อมๆกันเลยค่ะใครพร้อมแล้วไหนโชว์ให้คุณครูดูหน่อยนะคะใครพร้อมแล้วใบงานมาหรือยังใครที่ยังไม่ปริ้นใบงานนะคะสามารถที่จะเขียนลงในกระดาษก่อนได้นะคะ อ่าน้องพีทพร้อมแล้วนะอ่านนี้คุณครูเห็น อืมดูสิ มีใครพร้อมแล้วบ้าง อ่ะอย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกัน อ่าโอเค ใบงานมาแล้วดินสอมาหรือยังคะดินสอมีสีหรือยัง นั่งตัวตรงๆนะคะเวลาทำงานนั่งตัวตรงอ่ะใครพร้อมแล้วนั่งตัวตรงๆให้ตรงกับกระดาษเลยตั้งกระดาษตรงๆนะเวลาเขียนหนังสือเราจะไม่เอียงกระดาษนะคะเราจะไม่เอียงกระดาษแบบนี้นะคะเราต้องตั้งตรงๆเลยนะแบบนี้เลยนะคะอ่านั่งให้ตรงกับกระดาษนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มเขียนกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณลูกศรจะเขียนไปพร้อมๆเด็กๆด้วยนะคะอ่ะเริ่มทำเลยเริ่มจากขอขวดตัวใหญ่ๆก่อนนะเวลาทำนะคะเด็กๆเริ่มจากพยัญชนะตัวข้างบนตัวแรกก่อนนะคะ บางคนเนี่ยอยากเขียนคอควายตัวนี้ก็เขียนอยากเขียนขอขวดตัวที่สองก็เขียนโนโนไม่ได้นะคะเด็กๆต้องเขียนเริ่มจากตัวข้างบนตัวที่หนึ่งนะคะอ่ะไป เขียนให้สวยกว่าคุณครูนะคุณครูเขียนจากคอมพิวเตอร์นะคะก็จะยากกว่าเด็กๆนะ เด็กๆต้องเขียนตามจุดนะคะอย่าให้ออกนอกจุด อย่าให้ออกจากถนนนะคะ อ่าสมมุติว่าจุดนี้คือถนนค่อยๆไปค่อยๆทำนะคะจับดินสอแน่นๆนะคะ ลากไปจะเย็นๆโค้งขึ้นตามจุดนะอ่าเห็นไหม โอเคคุณลูกศรได้ตัวที่หนึ่งแล้วนะคะตัวที่หนึ่งแล้ว อ่า ต่อไปเด็กๆก็มาเขียนขอขวดตัวเล็กๆนะคะโค้งหัวเข้าเหมือนกันเริ่มจากขอขวดตัวที่หนึ่งเหมือนกันนะคะเขียนจาก ตัวซ้ายไปตัวขวานะคะเริ่มจากตัวที่หนึ่ง อ่าค่อยๆค่อยๆเขียนขอขวด โอเค คุณสอนได้สองตัวแล้วนะ อ่าโค้งหัวขึ้นหยักหนึ่งหยักสอง โค้งหัวลากลงนะคะ แล้วก็ขีดไปทางขวาลากขึ้น อ่าแบบนี้นะคะ เด็กๆคนไหนยังเขียนไม่คล่องนะคะ ยังจับดินสอไม่แน่นนะคะ ผู้ปกครองคอยประคองก่อนได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเขาเริ่มประคองดินสอได้แล้ว ค่อยๆปล่อยมือนะคะ ค่อยๆปล่อยมือแล้วให้เขาเขียนด้วยตัวเอง อ่า โค้งหนึ่งโค้งสองขอขวดครูลูกศรจะเสร็จแล้วนะ เด็กๆทำถึงไหนแล้วเอ่ย อืมโอเคต่อไปนะคะใครที่เสร็จแล้วขอขวดไปตัวคอควายถ้าพยัญชนะไหนมีหัวกลมๆกลมๆคือหัวนะคุณครูสอนจะเรียกว่ากลมๆคือหัวนะ เราต้องเริ่มเขียนจากหัวกลมๆก่อนเสมอ นะคะเริ่มเขียนจากหัวกลมๆก่อนเสมอเลยนะคะเราหาหัวมันเลยแล้วเราก็เริ่มจากหัวมันโค้งออกแบบนี้คอควายนะคะ อ่าเดี๋ยวจะดูนะของใครสวยกว่าคุณครูนะคะ ต้องสวยๆนะอย่าออกนอกเส้นนะคุณครูเขียนจากเมาส์นะคะมันก็จะยากหน่อยนะคะ อ่าโอเคต่อไป ใกล้เสร็จแล้ว อืมตั้งใจเขียนกันดีมากเลยค่ะ อ่ะคุณครูจะเสร็จแล้วนะคะคอควายเขียนเหมือนเดิมทุกตัวเลยนะคะ ออกเส้นนิดนึงนะ อ่าลากลงเด็กๆเขียนสวยๆนะลูก อ่าโอเคแล้วเด็กๆระบายสีนะคะระบายสี ขอขวดคุณครูจะเอาเป็น สีชมพูอ่าเวลาเขียนเวลาระบายสีนะคะ ตัดขอบก่อนเห็นไหมคะคุณครูสอนตัดขอบก่อนนะคะ แล้วค่อยระบายด้านในไปย้ำๆไปตรงไหนมีสีขาวทับมันให้หมดเลยนะคะทับมันให้หมดทั้งสีเลยนี่ขวดนี้คุณครูสอนจะเอาเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะน้ำสตรอเบอรี่อ่าสลับสีด้วยสลับสีด้วยนะตรงขวดตรงนี้คุณครูสอนจะเอาสีฟ้า อืมเรามีสีเยอะแยะสลับให้มันสวยงามนะฟ้าสีเขียวอ่ะเด็กๆต้องทำให้สวยกว่าคุณครูนะ อ่าขวดต่อไปคุณลูกศรจะเอาเป็นน้ำเขียวนะคะตัดขอบเหมือนเดิมค่ะตัดขอบเพื่อที่จะไม่ให้สีมันออกไปข้างนอกนะคะเด็กๆจะได้รู้ขอบเขตเสร็จแล้วเริ่มระบายข้างในย้ำๆไปตรงไหนมีสีขาวย้ำไป อย่าให้ออกนอกเส้นที่เราตัดเอาไว้นะคะ เห็นไหมตรงไหนมีสีขาวครูสอนย้ำไปให้หมดนะคะ เก็บสีขาวให้หมดระบายให้เข้มเลยนะคะอ่าต่อไปสีฟ้า สีฟ้า อ่าสีฟ้าคือขวดแก้วใสๆฟ้าคุณครูสีอะไรดี อ่าสีแดงละกันนะคะ นี่ ได้แล้วนะ ขวดของคุณครูนะคะ ระบายสี ต่อไป คอควาย ควายสีอะไรดีนะคะ เด็กๆควายสีอะไรใครเคยเห็นเจ้าควายบ้าง ควายสีอะไรคะ สีดำใช่ไหมควายจะตัวออกสีดำๆในครูสอนตัดขอบเหมือนเดิมค่ะ ภาพจะเล็กหน่อยนะคะ เด็กๆจะค่อยๆระบายนะ ตัดขอบเหมือนเดิม ตรงไหนมีสีขาวทับมันให้หมดเลยนี่เห็นไหมสวยๆนะคะ ตัดขอบตัวเจ้าควาย ที่โรงเรียนอนุบาลปิตุลาบางขวัญนะคะ แห่งที่สองเนี่ยก็มีเจ้าควายเหมือนกันนะ เจ้าควายชื่อเจ้าบางกับเจ้าขวัญนะคะ อยู่ที่อนุบาลวัดเมืองแห่งที่สองนะคะ ถ้าเด็กๆมีโอกาสนะคะ แวะเข้าไปเยี่ยมหาเจ้าควายบางกับขวัญได้นะคะ เออไปเอาหญ้าเอาฟางให้มันกินได้นะคะ แต่ว่าต้องระวังนะ ต้องอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ใครอยากไปเยี่ยมชมปิตุลาบางขวัญมีแหล่งการเรียนรู้มีท้องนา มีพืชผักต่างๆ เยอะเลยนะคะ เด็กๆก็เข้าไปเที่ยวหาก็ได้ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะ มีควายด้วย ใครยังไม่เคยเห็นควายเข้าไปดูได้เลย อ่าดูนี่เจ้าควายคุณครูเริ่มสวยแล้วนะคะ เด็กๆสวยหรือยังของเด็กๆสวยหรือยังอ่ะคุณครูอยากเอาหน้าสีนี้ อืมโอเค ไหนดูสิ ควายนี่น่าจะไปเล่นโคลนมานะเนี่ยของคุณครูเนี่ย อ่ะโอเค เด็กๆเสร็จหรือยังคะถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้วอ่าเรียบร้อยแล้วใบงานคุณครูไหนใครเสร็จแล้วขอโชว์หน่อยค่ะโชว์ให้คุณลูกศรดูหน่อยค่ะ อ๋อคนนี้ตั้งใจทำมากเลยนะคะอ๋อวิจิตา เด็กหญิงวิจิตาเก่งมากเลยค่ะณพัฒนะคะนั่งตัวตรงตั้งใจทำงานดีมากเลยไหนใครเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนโชว์ให้คุณสอนดูหน่อยแล้ว สวยไหมคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเก่งทุกคนเลยนะคะ อ่าโอเคใครที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว ใครที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปนะคะแล้วส่งให้คุณครู ดูนะคะทางไลน์กลุ่มนะคะเด็กคนไหนอยู่ห้องคุณครูเรืองนะคะก็ถ่ายรูปส่งไปในกลุ่มห้องคุณครูเรืองนะคะเด็กคนไหนอยู่ห้องครูลูกศรก็ถ่ายรูปส่งไปในห้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะคอยตรวจในนั้นนะคะเดี๋ยวจะคอยดูว่าคนไหนสวยที่สุดเลยโอเคสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะใครยังไม่เสร็จนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำต่อได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงลากันดีกว่านะคะสวัสดีแล้วพบกันใหม่ ได้เวลาต้องขอลาจากไป พบกันใหม่ ในวันหน้า สวัสดี ลาก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ข้างครูก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะไปที่
สวัสดียกมือสวัสดีสิลูกไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วไปพูดด้วย
ค่
แบบนี้
ยกมือสวยๆ
ะ
เออ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยกมือไงสวัสดี
บ๊ายบายด้วยลูก
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จน้องเพชรยังไม่เสร็จ
บายทีเชอร์
เอาใหม่ น้องเพชรยังไม่ได้เขียนเลยเนี่ยเละเลย
ขอบคุณค่ะคุณครู บายบาย teacher
นี่น้องเพชรยังไม่ระบายควายเลย